พี่น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เว้าแล้วเว้าถึงมหาปอนแล้วเป็นหยังมหาปอน อวิทยามหาปอนจังลาออกแล้วเว้าเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ๋ยตั้งแต่ยามมื้อเว้นของวันที่สองเนาะแล้วกลับไปหาหมอเกี่ยวกับความเครียดพักผ่อนหน่อยมื้อเดียวแล่นสามงานแล้วไปหาหมอแล้วก็มีการไล่สดอะไรทำไมแล้วก็มีคนถามไปเรื่องมหาปอนแล้วเลยว่าโอ้ยถามดีจังเรื่องมหาปอนนะมื้อแลงนี่ล่ะทุ่มหนึ่งถ้าฟังโลดถ้าฟังโลดข่อยสิเว้าทุ่มหนึ่งพะนะว่าว่าแต่ฮอดมื้อแลงมาต่างคนก็ต่างจ้องเบิ่งเอ๊ะผู้ใหญ่บ้านสิเว้ายามใดวะ เพราะว่าเราขึ้นฮ้านประมาณสองทุ่มกว่าๆบ่หือไปพร้อมครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วว่าเป็นวันครอบครัวพอบุญรอดก็ไปแม่นกก็ไปพากันไปไล่สดขายกาแฟนาริตาแจกทองคำแจก ตรงว่าหลายละสองพันรางวัลผู้เลี้ยงเอิมเสริมแจกทองคำน้องซี่แก้มก็ไปร้องเพลงสู่ฟังน้องลีโอก็ไปร้องเพลงสู่ฟังเขาเจ้าก็ขายของไปร้องเพลงไปคอยก็นั่งฟังเอ๊ะสิเว้าเรื่องมหาปอนตอนใดว่าถ่าเลี้ยวถ่าอีก ประมาณหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีเออวินาทีที่แล้วว่าบัดนี้สิขอเวลาเว้าเรื่องมหาปอนเด้อแทรกเรื่องมหาปอนจักหน่อยพะนะว่าก็ตามที่เราโพสต์นั่นล่ะตามที่เพิ่นโพสต์นั่นล่ะเออเพิ่นไปเรียน แล้วก็รักษาสุขภาพเพิ่นซุมเจ้าอย่าด่ามาหลายซุมเจ้าอย่าคิดหลายพะนะว่านั่นน่ะ <laughs> แต่ซ้ำนี่ก็ก็มีแนวคิดพอเหี่ยพอแห้งเลยอย่าก็คิดหลายอย่างหลายก็ตามเพิ่นว่านั่นล่ะพะนะว่าเพราะว่าหามหาปอนแล้วดอกไปสองปีแล้วปีหนึ่งแล้วก็ไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนอยู่สหรัฐอีกปีหนึ่งก็ไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนอยู่อังกฤษพะนะว่าน่ะเออซุ่มเรียนกับเราเขาเจ้าได้ลูกได้เมียบ่แล้วแล้วก็ไปเรียนแล้วเนาะพะนะว่าอืมก็ตามที่เราโพสต์นั่นล่ะซุ่มเจ้าอย่าคิดหลายซุ่มเจ้าอย่าด่ามาหลายซ้ำนี่ข่อยก็มีแนวให้คิดหลายอย่างข่อยปวดสมองแล้วพะนะว่าแล้วว่าจังซี่พี่น้องเอ๋ยข่อยกับมหาปอนเป็นหมู่กันมาโดนตั้งแต่เรียนหนังนำกันพุ่นข่อยเรียนเป็นพระเอกแล้วเป็นหมู่พระเอกอืมพะนะว่าน่ะบัดนี้นี่หลังจากนั้นก็เอิ้นเล่ามาซอยงานอืม โดยเฉพาะตอนเนี่ยตอนที่ตอนที่มาแยกมาเฮ็ดโตเกียวมิวสิกเนี่ยก็เอิ้นแล้วมาเฮ็ดงานนำก็สิได้สร้างสีสันซอยกันบัดนี้ก็เราถึงวาระเนาะเราไปเราก็ต้องไปพะนะว่าอืมบัดนี้เราเว้าเรื่องมหาปอนบัดนี้เล่าเว้าถึงทุกๆคนเด้อเน้นว่าทุกๆคนในโตเกียวมิวสิกนะไม่ได้เน้นที่มหาพรเว้าทั่วๆไปแต่แล้วแต่ใครจะโยงไปใส่ใครแล้วว่าค่ายโตเกียวมิวสิกนี่แม่นว่าขาดผู้ใด เฮาก็ต้องเดินหน้าต่อไปเด้บ่แม่นว่าขาดผู้หนึ่งผู้ใดแล้วเฮาสิหยุดไปทันทีขาดช่างแต่งหน้าเฮาก็ต้องไปหาผู้ใหม่มาอืมอืมอัน ขาดผู้ใดก็ตามสร้างเฮาก็ต้องเดินหน้าต่อไปที่เขามาเบิ่งนี่นี่เขามาเบิ่งหลักๆเขามาเบิ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พะนะว่าแต่ว่าเฮาก็มีหลายอันหลายอย่างให้เพิ่นเบิ่งอืมแต่ว่าเมื่อขาดผู้ใดไปข้อยก็ต้องเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆข้อยหยุดบ่ได้พะนะว่านะขนาดนักร้องเบอร์หนึ่งของค่ายยอดวิวสามสิบกว่าล้านวิวเขาออกไปข้อยก็ยังอยู่ได้อืมข้อยต้องเดินหน้าต่อไปพะนะว่าแม่นมื้อหนึ่งเมื่อใดซี่เกมออกไปข้อยก็ตั้งอยู่ได้ตอนนั้นซี่เกมน่ะยินจังซั่นบ่ออกบ่ออกซะ <laughs> ซี่เกมสะดุ้ง <laughs> มันเล่าเว้าทั่วๆไปว่าว่าแม่นผู้ใดสิออกไปก็ตามสร้างค่ายโตเกียวมิวสิกก็ต้องเดินหน้าต่อไปคือเก่าพี่น้องเอ๋ยสิมาหยุดบ่ได้เออสิให้ข้อยสิให้ข้อยเฮ็ดงานไปมันก็ต้องมีอิหยังแหน่กระทบกระทั่งแหน่เป็นธรรมดาละคันสิมาทำตัวเป็นน้ำล้นแก้วแบบนั้นบ่ได้พี่น้องขนาดข้อยเป็นผู้บริหารเนี่ยคอตูมบอกข้อยว่าจังต้องเฮ็ดจังซี่เด้ออันพนักงานผู้น้อยบอกข้อยไปเฮ็ดจังซี่เด้อข้อยก็ต้องแก้ไขนำเขาเด้เออบ่แม่นว่าสิเป็นน้ำล้นแก้วบอกหยังก็บ่ได้จังซั่นบ่ได้พี่น้องเอ๋ยแล้วก็สิมาขี้น้อยใจน้อยใจเรื่องเล็กๆน้อยๆใจข้อยไปค่อยไปเอาใจไปป้อนข้าวป้อนน้ำโอ้ยข้อยบ่มีเวลาปานานข้อยแล่นสามงานสี่งานข้อยจะมาสิมีเวลาไปเอาใจผู้ใดพี่น้องส่ำนี้ข้อยก็เมียพ่อเหียพ่อแห้งแล้วพันนะแล้วว่านั่นนะอือบัดนี้ฟังข้อยเว้าหลายแล้วมาฟังแล้วเว้าจักหน่อยแหน่บัดนี้พี่น้อง
ดำเนินรายการช่วยมาอันนี้ช่วย พอถึงคราวนี้เขาก็อาจจะมีความจำเป็นในเรื่องของการศึกษา ในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของการ เรียนต่อนั่นนี่นู่น
อา
เพราะว่าเขาก็มาช่วยเฉยๆ เพราะว่าถ้าเขาเรียนคือเราก็บอกอยู่แล้วว่า คือบอกเพื่อนอยู่ว่า ถ้าเธออยากเรียนเธอก็ไปเรียน ถ้าอยากอยู่ต่อเธอก็อยู่บ่ได้ยาก เอาตามสบายใจ เพราะว่าถึงแม้มหาปอนอยู่ไม่อยู่โตเกียวมิวสิกเราก็ยังสามารถดำเนินการได้
อา
ถ้าเกิดเธออยู่มันก็ดีอยู่แล้ว ถ้าเกิดเธอไปมันก็เดือดตัวเธอเพราะว่าอะไรเธอได้ไปเรียนหนังสือต่อ
อา
เออให้จูบเพราะว่ามันเรียนมานี่ด่วนแล้วรุ่นเรียกกันรุ่นที่ว่าเรียนกับมันนั่นนี่เขาได้ผัวลูกไปแล้ว
ให้จบอืม อา
มันยังเรียนอยู่เพราะมันไปต่างประเทศไปเป็นอันนักเรียนแลกเปลี่ยนเออไปแลกเปลี่ยนที่อังกฤษมาแล้วทีหนึ่ง
นักเรียนแลกเปลี่ยน แม่นแล้วก็ไปสหรัฐอีก
เออ สหรัฐอีกทีหนึ่ง
แม่นครับ
เออ
สองที่
ก็เลยว่าเออกระสั้นถ้าถ้างั้นเธอก็แล้วแต่เธอนะอะไรเงี้ย
อา
แต่นางก็มามาบอกตอนเมื่อวานก่อนไหม
เมื่อวันก่อน
ว่านางจะลงอะไรเงี้ยนางเออนางก็ลงไปเลยนะก็ก็กลับบ้านไปเลย
ใช่
อันนี้ก็คือก็ก็กลับไปเลย
แม่น
อ่า
แม่น ก็กลับไปเลยครับ
ครับก็ก็ไม่ได้มีอะไรไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่า ก็อย่างที่เขาเป็นคนพิมพ์อ่ะเขาพิมพ์ยังไงมาก็เป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่าไม่ได้เป็นอย่างไม่ต้องมาคิดด่ามาอย่างยังมาด่ามาแต่เฮ็ดงานกับเมอยเพราะแห้งแหละพี่น้อง
ใช่ แม่น
คือโตเกียวมิวสิกนี่ไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งนะมีเก่าไปใหม่ก็มาพี่น้องคอยบ่ได้ขายผู้ใดผู้หนึ่งหลักๆโตเกียวมิวสิกเขามาดูผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นหลักตั้งแต่เริ่มต้นถูกไหมเออเราก็ทำองค์กรนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้ คำว่ากลุ่มหรือสมาชิกหรือค่ายเพลงหรือบริษัท ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันคือคำว่าโตเกียวมิวสิก
ใช่
คำว่าโตเกียวมิวสิกแม้กระทั่งวันนี้ถ้าซีแกมออกไปเลย
ใช่
ฉันก็ยังเชื่อมั่นว่าโตเกียวมิวสิกยังโอ๊ยอ๋อไม่ได้ออกพูดเฉยๆตัวอย่าง
ก็ สมมุติสมมุติ สมมุติ
เออถ้าซีแกมบอกว่าพ่อหนูจะออกแล้วนะ ก็โตเกียวมิวสิกก็ยังเดินหน้าต่อไปได้โดยผู้บริหารก็ยังนำพาสมาชิกคนอื่นที่เป็นแดนเซอร์
ใช่ ใช่
ที่เป็น ช่างแต่งหน้าช่างอะไรมันไปได้หมด
เก่าไปใหม่มา
มันไม่มีใครหรอกที่จะเป็นดาวดวงหนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์สองไม่มีใค่รมันไปน้ำกันเป็นวงเป็นองค์กรเป็นรูปแบบเป็นค่ายเพลงเป็นบริษัท
แม่น ใช แล้ว ใช่ แล้วก็แล้วผู้ใหญ่บ้านก็ฮักเท่ากันทุกคนพี่น้อง
อ่า
บ่มี
ฮักทอกัน
บ่มีแบ่งชนชั้นวรรณะรักเท่ากันเหมือนหมดเลย
บอบมี่ ใช่ผมเป็นคนที่แบบว่าผมเป็นคนทำงานถ้าจะมาสมมติเนาะใครก็ช่างทุกคนเนี่ย
แม่นครับ
จะมาเป็นคนขี้น้อยใจหรืออะไรเงี้ย่
ใช
ไม่มีเวลาเอาใจใครนะเพราะว่า
ใช่
ขนาดฉันเองยังไม่มีใครมาเอาใจฉันฉันก็ไม่ต้องคือผมมีเวลาไปนั่งเอาใจไผทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองหมด อ่าพี่อุ้ยมีหน้าที่ทำงานตรงนี้ซีแกมตรงนี้นะลูกทุกคนมีมีแผนกของตัวเองหมดไม่มีเวลาจะมา
ใช่ แม่น
<laughs> กินข้าวยางบอขันหิวกินเองเรื่องไงเบิดแล้วหมอยปวงเบิดแล้ว
ทุกคนมีหน้าที่ แม่น
บอกว่าเอ๊ะป้อนข้าวไหมมันบอแมนเบบีขนาดนักร้องเบอร์หนึ่งเบอร์ต้นสามสิบล้านวิวบ่ได้อยู่ค่ายเฮาค่ายเขายังไปได้ปกติคือมันไม่ได้อยู่กับใครนักร้องคนใดคนหนึ่งมันอยู่น้ำข่อยนี่ปากข่อยจีว่าผู้ใดข่อยจีผ้าผู้ใดเฮ็ดผู้ใดสั่งมันอยู่น้ำข่อยนี่มันบ่ได้อยู่น้ำไผ่เพราะฉะนั้นแล้วข่อยผ้ามูเฮ็ดมูสั่งผ้าน้องๆผ้าเฮ็ดนี่
ทุกคน ใช่ แม่นครับ
ไปได้เบิดข้างหน้าพี่น้อง มันบ่ได้อยู่ว่าเอาช่างแต่งหน้าไม่อยู่ไปไม่ได้นะคนขับรถไม่อยู่คือใครไม่อยู่ใครเป็นใครมันต้องขับเคลื่อนไปข้างหน้า
แม่น คือจั่งช่างแต่งหน้าสมมุติว่าไม่ว่างนะ อย่างเช่น ช่างอาบทางนั้นก็หาผู้ใหม่แทนเนาะแม่นหา
หามัวแทนเพราะว่าผู้ที่เขาหางานผู้เขาตกงานกับผู้อื่นบ่อยาก
แม่น หา
ใช่เพราะแล้วผมถึงฝากในบุคลากรว่า ถ้าคุณเป็นคนที่ขี้น้อยใจหรือชอบคนเอาอกเอาใจคุณต้องนอนอยู่ที่บ้านเพราะว่ามาทำงานปุ๊บต่างคนต่างพ่อต่างแม่มาอยู่ไม่มีใครเอาใจคุณได้ร้อยพ่อพันแม่เพราะฉะนั้นแล้วคุณมาอยู่ที่นี่มาอยู่คำว่าบริษัทแม้กระทั่งนี่อยู่โกดังใหญ่ๆเนี่ยพนักงานเขาเป็นร้อยเป็นแสนนี่
แม่น แม่น ใช่ แม่น
เครียดในกันแรกเราจะเครียดเพราะว่าเลิกงานเขาก็กลับบ้านทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดแพ็คออเดอร์ให้ดีที่สุดส่งของจบคือกลับบ้านบ่โกงไผบ่แกล้งไผคือจบ
ใช่ แม่น ส่ำนั้นอีหลี
เออ นั่นล่ะ
ต่างคนต่างมีหน้าที่พี่น้อง บ่มีผู้ใดดอก แบบบ่มี
แมน
ติที่มัก
ถ้าไผสิมาด่ามาข่อยอันนี้
ฮักที่ซังดอก
เสื้อด่ามาเพราะข่อยเมื่อยแห้งข่อยทั้งขายของข่อยทั้งเป็นพรีเซนเตอร์ข่อยทั้งแสดง เอ็ม วี ข่อยทั้งแสดงหนังเนี่ยออกรายการทีวีข่อยทั้งมานึ่งทึ่งถืดข่อยร้อยอาชีพตอนนี้เออจังไหนมันเป็นพี่มดดำกระโทษข่อยเอื้อนไปออกรายการอีกมือละแปดรายการข่อยก็ต้องเล่นไปเพื่อนเอื้อนข่อยก็ไปเข้าไปข่อยทำทุกอย่างที่มีรายได้และสร้างประโยชน์ให้กับตัวเอง
หลายแรง ใช้ทุกแผนกเลยต้องแยก
เพราะว่าเห็นดราม่าอะไรกันนักหนาเกี่ยวกับผู้ใหญ่ฟินแลนด์ไม่รู้ดราม่าอะไรแต่ฉันต้องทำงาน
แม่น ทุกหม้องเนี่ย
ซีแกมต้องเก็บเงินไปเรียนคอปเตอร์ต้องเก็บเงินลีโอชินจังหรือว่าศิลปินทุกคนเขาต้องมีเงินมีทองกันหมดเออพวกเธอพันกันพี่
อืม
ถามเลยว่าพวกเธอไปทำอาชีพอะไรเดือนหนึ่งได้เป็นคนละสองสามแสนมาลัยห้อยคอ เออ คุณภาพก็ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นที่จะแบบไม่ไม่มอนักร้องเขาดังร้อยล้านวิวเขาตกงานก็เยอะ แต่อันนี้อะไรซิงเกิลก็ยังไม่มีความสามารถก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น ยังจะมาทะนงตัวเองว่าตัวเองเก่งตัวเองดังอีก
ใช่
มันไม่ใช่
กัน
วันใดที่คุณทำนะวันใดที่คุณเป็นน้ำล้นแก้ว วันนั้นแหละคือคุณเป็นใครบอกคุณไม่ได้ก็คือจบ
ไม่ได้แล้วใช่เป็นคน
ก็ตามนั่นละพี่น้องอืม ก็ตามที่เล่าว่านั่นล่ะเนาะเป็นจังไดก็ตามพี่น้องเอ่ยเฮาก็เบิ่งแย่งกันต่อไปค่ายโตเกียวมิวสิกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เฮาเป็นลูกบ้านเพิ่นเด้เนาะเฮาก็ติดตามตอนต่อไปว่าเหตุการณ์ตอนต่อไปสิเป็นจังไดจากเสียงอึ่งลาวอิสานล้านช้างสำนักข่าวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สำนักข่าวโตเกียวมิวสิกรายงานสวัสดีครับสวัสดีครับ